คุณผู้ชมคะวันนี้เรื่องหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นร้อนเลยนะคะแล้วกำลังอยู่ในความสนใจคือข่าวการเตรียมปรับเพิ่มเงินเดือนของข้าราชการและเงินของแรงงานด้วยนะคะเรื่องนี้เนี่ยมันออกมาเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีหนังสือสองฉบับจากสำนักเลขาธิการครม.เผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์มันก็เลยกลายเป็นความหวังของแรงงานด้วยแล้วก็ข้าราชการพลเรือนด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชมเนื้อหาโดยสรุปนะคะมันเป็นทำนองว่ามติครม.วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมามีข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีเรื่องของการพิจารณาปรับค่าแรงและเงินเดือนโดยให้กระทรวงแรงงานเนี่ยไปเร่งศึกษาความเป็นไปได้และความเหมาะสมเรื่องของการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำค่ะและให้รองนายกรัฐมนตรีคุณปานปรีในฐานะของประธานกพ.ไปเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาเรื่องของการปรับเพิ่มเงินเดือนข้าราชการและให้รายงานครม.ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะเชื่อว่านะคะข่าวนี้ก็คงทำให้ข้าราชการรวมไปถึงลูกจ้างต่างๆเตรียมลุ้นกันไม่น้อยนะสำหรับการปรับเพิ่มเงินเดือนจะขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วจะไปถึงค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือไม่แต่ที่แน่ๆค่ะคุณผู้ชมช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ออกมาให้คำยืนยันเรื่องนี้ว่ากำลังศึกษาอยู่และคาดว่าจะมีความชัดเจนภายในสิ้นเดือนนี้แล้วค่ะ
ทางกระทรวงแรงงานเองก็ยังกำลังพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะยกระดับ เงินเดือนก็ต้องดูทั้งหมดทุกๆภาคส่วน ก็ให้ทางคณะทำงานไปศึกษาแล้วก็มารายงานกลับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับว่าความเป็นไปได้อย่างไร ก็ต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่งครับอันนี้ก็ก็ถึงได้บอกว่าต้องมีการศึกษาเกิดขึ้นนะครับ ใช่ครับแน่นอนครับเพราะว่า ค่าครองชีพเองก็ขึ้นมาเยอะนะครับเราก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกๆภาคส่วนนะ ครับทั้งแรงงานขั้นต่ำทั้งข้าราชการด้วยเหมือนกันนะครับ
แต่อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมทั้งเงินเดือนข้าราชการด้วยรวมถึงค่าแรงเองมันไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะคะแล้วตอนนี้ค่าครองชีพเองก็สูงมากด้วยนะคะด้านของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกเลยค่ะว่าอาจจะไม่ได้สี่ร้อยบาททุกพื้นที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวต้องไปฟังรมวแรงงานอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงจะบอกได้และมีการศึกษาอีกครั้งหนึ่งถึงจะประกาศกันชัดเจนนะคะว่าค่าแรงหรือว่าเงินเดือนข้าราชการจะปรับขึ้นหรือไม่ปรับขึ้นแค่ไหนแล้วแต่ละพื้นที่เนี่ยจะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามดูเรื่องนี้ค่ะแต่อีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่แน่นอนละค่ะมีผลกระทบต่อบรรดาลูกจ้างแน่ๆที่อยู่ในระบบประกันสังคมสิบสามล้านคนค่ะเพราะว่า ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมจะเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสาม ปีเลยนะคะที่เราจะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะลองไปเช็คดูได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมตอนนี้เขาขยายเวลาเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะบอร์ดประกันสังคมนี่มีความสำคัญมากนะคะเป็นผู้ที่จะเข้ามานำเสนอเข้ามาเพิ่มเข้ามาตัดสิทธิประกันสังคมต่างๆและเป็นผู้ที่ร่วมกำหนดนโยบายของประกันสังคม การเพิ่มสิทธิประโยชน์ของแรงงานด้วยล่ะค่ะที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมการใช้สิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณผู้ชมก็ต้องไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะคะไปลงทะเบียนกันวันสุดท้ายก็คือสิบพฤศจิกายนนี้ซึ่งขยายเวลาออกไปแล้วด้วยนะคะสำนักงานประกันสังคมเขาคาดการณ์ว่าอยากจะให้มีผู้ไปลงทะเบียนเนี่ยหนึ่งล้านคนแต่ถ้ามากกว่านี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าผู้ที่ใช้สิทธิ์ได้ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เกือบสิบสามล้านคนเลยค่ะ ผู้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนี่ค่ะคือจำนวนทั่วประเทศที่ได้ข้อมูลมาจากสำนักงานประกันสังคมนะคะจะมีนายจ้าง สี่แสน กว่าแห่งและมีผู้ประกันตน สิบสอง ล้านกว่าคนค่ะแบ่งเป็นภาคกลางนะคะภาคกลางเนี่ยมากที่สุดเลยคือสีเขียวนะคะคุณผู้ชมภาคกลางมีมากที่สุด เจ็ด ล้านกว่าคนค่ะภาคตะวันออก หนึ่งล้านเจ็ดแสนคนภาคอีสานมากกว่า หนึ่งล้านสี่แสนคนคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานเนี่ยมีจำนวนผู้ประกันตนเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะอาจจะเป็นพื้นที่ภาคอุตสาหกรรมและมีพื้นที่ของแรงงานด้วยนะคะถัดมาค่ะคือภาคใต้มีอยู่ประมาณมากกว่า เก้าแสนคนภาคเหนือมากกว่า เจ็ดแสนคนและภาคตะวันตกมากกว่า สี่แสนคนคุณผู้ชมคนไหนอยู่ภาคไหนลองเช็คดูนะคะว่าตัวเองได้ไปลงทะเบียนแล้วหรือยังนะคะก็ถ้าคนไหนที่เป็นหนึ่งในสิบสามล้านคนนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปลองสำรวจความตื่นตัวของภาคประชาชนว่าเอ๊ะได้ทราบเรื่องนี้กันมาก่อนหรือไม่บางคนบอกรู้ค่ะแต่ก็ยังสงสัยในภารกิจหน้าที่ของบอร์ดประกันสังคมอยู่พร้อมกับฝากความหวังไว้ในหลายเรื่องนะคะรวมถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ประกันตนด้วยค่ะลองไปฟังบางส่วนนะคะ
เราพอได้ทราบไหมครับว่าในปีนี้จะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมไหมครับ
เออพอได้ข่าวอยู่ครับพอเห็น
จริงๆเรามีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยเหรอคะ
ไม่รู้
ไม่ไม่เราไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรลักษณะนี้เลย
พี่ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบเลยใช่ครับ
ไม่ค่ะไม่ได้ได้ข่าวสารอะไร
ไม่ทราบไม่ทราบเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ศึกษาขนาดนั้นครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการดูแลในเรื่องสิทธิการคุ้มครองของผู้ประกันตนอย่างเงี้ยครับ
ก็น่าจะกำหนดพวกสิทธิประโยชน์ให้กับของผู้ประกันตนนะครับว่าเราควรจะได้รับผลประโยชน์การดูแลอะไรบ้างจากประกันสังคม
กำหนดนโยบายต่างๆไหมคะว่าอะไรสิทธิประโยชน์หรือว่าอะไรเงี้ย
อยากให้เขาเพิ่มค่าครองชีพคนชราให้มากกว่านี้ค่ะ
เงินเกษียณของเราให้ให้ให้มันสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจที่มันมากขึ้นเนาะ
ในระยะเวลาที่เนิ่นนานแล้วอ่ะแต่จำนวนเงินที่เราได้ต่อปียังเหมือนเดิมเช่นทำฟันอย่างเงี้ยเก้าร้อยบาทเดี๋ยวนี้น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว
อยากให้ดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้มันดีกว่านี้เพราะว่าตอนนี้คนเขาบอกว่าบัตรทองอ่ะมันดี เผลอๆจะดีกว่า
อยากให้เพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนของการรักษาอะไรเงี้ยสุขภาพหรือมากขึ้นหน่อยค่ะแค่ขูดหินปูนสองครั้งต่อปีก็เกินแล้ว
อาจจะอยากให้เพิ่มจุดที่เป็นโรงพยาบาลสำหรับการใช้สิทธิ์สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเราไม่ใช้ ประกันเราใช้เราใช้ประกันเอกชน
ถ้าเป็นโรคฟอกไตก็คือดูจากญาติที่ไปประกันสังคม มันมีจ่ายส่วนต่างของการฟอกไตในเมื่อเราเสียประกันสังคมไปแล้วเนี่ยเราก็อยากแบบว่าให้มันครอบคลุมอ่ะโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องมาจ่ายส่วนต่างบาทสามสิบบาทไม่ได้เสียตังค์สักบาทประกันสังคมเนี่ยคือเสียตังค์แต่สิทธิ์อ่ะน้อยกว่าสามสิบบาท
คนที่มีอำนาจในการดูแลนะคะอยากให้มีความโปร่งใสเนาะในการบริหารงานแล้วก็มีความชัดเจนกับผู้ประกันตนมากขึ้น
มันไม่รู้ว่ามันเลือกตั้งแล้วมันจะได้อะไร
ผมก็คิดว่าน่าจะแบบทำให้มีมาตรฐานที่มันดีขึ้นมีการปรับปรุงที่มันดีขึ้นแบบ
อยากให้เขาทำงานให้ไวขึ้นกว่านี้อะค่ะเหมือนตอนนี้มันจะเป็น ด้วยระบบของราชการก็อาจจะแบบทำงานช้ากันอยู่นิดนึงอะค่ะในเรื่องเบิกค่าเคลมค่าส่วนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ความรู้เยอะๆค่ะว่าเป็นยังไงว่าเราควรจะเลือกคนแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะคนที่แบบมาทำเพื่อเราจริงๆไหมหรือว่าทำเพื่อประโยชน์ของพรรคเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะบอกประธานบอร์ดนะคะว่าถ้าคุณเลือกตั้งคุณได้เป็นก็อะไรนะแบบว่าให้มันครอบคลุมมากกว่านี้
ดูแลเงินกองทุนของเราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีความชัดเจนหรือว่ามีนโยบายว่าเราจะทำให้เงินก้อนเนี่ยมันเพียงพอสำหรับพวกเราในอนาคตได้อย่างไร
ค่ะก็มีประชาชนทั้งที่รู้ข่าวสารและยังไม่รู้ก็มีเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่แปลกค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบสามสิบสามปีก่อนหน้านี้เขามีการคัดสรรกันนะคะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนแต่ว่ารอบนี้เป็นครั้งแรกจริงๆขยายเวลาไปถึงสิบพฤศจิกายนคุณผู้ชมต้องเช็คดูนะคะว่าถ้ามีสิทธิ์ต้องไปลงทะเบียนค่ะเรามาดูสิทธิประกันสังคมกันบ้างดีกว่านะคะโดยภาพรวมเนี่ยจะมีเจ็ดด้านด้วยกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรักษาพยาบาลการว่างงานคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรบำนาญทุพพลภาพและเสียชีวิตถ้าคุณผู้ชมอยู่ในผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสามจะได้ครบทั้งเจ็ดสิทธินี้เลยค่ะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคือมาตราสามสิบสามหมายถึงลูกจ้างที่มีนายจ้างประจำนะคะแต่ว่าถ้าเป็นมาตราสามสิบเก้าคุณผู้ชมลาออกจากงานไปแล้วไม่มีนายจ้างแล้วแต่ว่าอยากที่จะมีประกันสังคมต่อยังคงจ่ายกันต่อเนื่องก็จะเหลือหกสิทธิประโยชน์ค่ะจะหายไปสิทธิ์หนึ่งก็คือสิทธิ์ว่างงานนั่นเองไม่มีนะคะแต่ว่ามาตราสี่สิบอันนี้จะมีสิทธิประโยชน์น้อยที่สุดเลยค่ะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ สิทธิประโยชน์เท่านั้นเองจึงไม่แปลกนะคะที่เรามักจะเห็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบเนี่ยนะคะหรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นแรงงานฟรีแลนซ์เนี่ยมีสิทธิ์น้อยแล้วก็ก่อนหน้านี้มีข้อเรียกร้องว่าอยากจะให้ยกระดับแรงงานกลุ่มนี้ขึ้นมาให้มีสิทธิประโยชน์กันมากขึ้นนะคะเพราะว่ามีสิทธิประโยชน์เนี่ยน้อยกว่ากลุ่มอื่นๆหมดเลยค่ะส่วนด้านนี้เป็นข้อจำกัดของผู้ประกันตนในมาตราสี่สิบคุณผู้ชมคะมาตราสี่สิบนี้นะคะจะมีแรงงานนอกระบบอยู่ยี่สิบล้านคนค่ะแต่เชื่อไหม ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เข้าถึงประกันสังคมหรือพูดง่ายๆว่าแรงงานนอกระบบ ยี่สิบ ล้านคนเข้าถึงประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เนี่ย สิบ ล้านคนแถมยังไม่มีเงินบำนาญชราภาพด้วยคนกลุ่มนี้มีเพียงแค่บำเหน็จเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่หลายฝ่ายมองว่าปีนี้น่าจะเป็นปีสำคัญนะคะที่จะมีการยกระดับเรื่องของประกันสังคมในมาตรา สี่สิบ ด้วยหรือไม่นะคะถ้าให้คุณผู้ชมลองดูภาพรวมก่อนนะคะถ้าเทียบสวัสดิการของหลายๆประเทศเลยนี่หน้าตาจะเป็นสามแนวทางนี้นะคะก็คือจะมีสวัสดิภาพรวมสามรูปแบบด้วยกันคือสวัสดิการแบบเอกชนคือไปลงทุนเองค่ะถัดมาคือแบบประกันสังคมอย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีสามมาตราด้วยกันแล้วก็มีสวัสดิการแบบถ้วนหน้าทุกช่วงวัยไทยเนี่ยก็มีความพยายามนะคะที่จะเรียกร้องไปให้ถึงการมีสวัสดิการแบบถ้วนหน้าแต่เอาเฉพาะแค่รูปแบบประกันสังคมอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีความครอบคลุมจึงมีข้อเรียกร้องกันพอสมควรซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยว่าได้เตรียมจัดทำแพ็กเกจพรีเมียมนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อย่างเช่นไปเพิ่มสิทธิกรณีการเจ็บป่วยชดเชยรายได้ตามค่าแรงขั้นต่ำมีค่าตอบแทนกรณีนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลโดยอาจจะยกระดับให้เท่ากับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ค่ะรวมทั้งจูงใจให้ผู้ประกันตนมาอยู่ในมาตรา สี่สิบ เนี่ยส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่องซึ่งก็จะเป็นของขวัญวันปีใหม่หรือไม่เนี่ยนะคะอาจจะต้องติดตามเรื่องนี้ดูด้วยค่ะคุณผู้ชม กระทรวงแรงงานก็มีหลายโจทย์เหมือนกันนะคะเอ๊ะค่าแรงจะขึ้นไหมสิทธิประกันสังคมมาตรา สี่สิบ จะเป็นแพ็กเกจพรีเมียมอย่างที่บอกไหมคงต้องตามดูด้วยละค่ะแต่ที่แน่ๆ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้สำนักงานประกันสังคมก็เตรียมการเลือกตั้งนะคะผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนก็จะมีบอร์ดประกันสังคมขึ้นมาทำหน้าที่สำคัญก็คือเสนอความคิดเห็นนโยบายต่างๆเข้าไปจัดการกับกองทุนประกันสังคมนี่แหละค่ะวันนี้เรามีคร่าวๆว่ามีผู้สมัครกลุ่มไหนบ้างมาให้ดูกันนะคะคุณผู้ชมกลุ่มแรกกันก่อนเลยเป็นกลุ่มสามขอต้องไปต่อค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะชื่อว่ากลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานจะมีนักวิชาการมีนักเคลื่อนไหวที่ออกมาเรียกร้องให้แก้ไขพรบประกันสังคมแล้วก็นำเงินไปสมทบกรณีชราภาพในช่วงวิกฤตอย่างโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมารอบนี้เขาก็มาสมัครกันในนามของสามขอต้องไปต่อมีผู้สมัครห้าคนนี้ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเช่นคุณบูรณ์อาริยผลคุณบุญเรืองคุ้มคงคุณเลิศชายสมัยเป็นต้นนะคะถัดมาไปดูกลุ่มสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยกันบ้าง กลุ่มนี้ส่งสมาชิกเครือข่ายเข้าร่วมสมัครรับเลือกตั้งเจ็ดคนด้วยกันทั้งฝั่งของผู้ประกันตนนำโดยคุณสาวิทแก้วหวานประธานสมาพันธ์ค่ะในการเลือกตั้งครั้งนี้ทางกลุ่มเองก็มีเป้าหมายจะยกระดับสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนทั้งสามมาตราเลยให้เท่าเทียมกันโดยเฉพาะแรงงานนอกระบบค่ะโดยมีความคาดหวังว่าการเลือกบอร์ดนั้นจะเป็นตัวแทนที่เข้าไปช่วยยกเครื่องคำนวณเงินสมทบใหม่เพื่อดูแลชดเชยงานและสวัสดิภาพด้านสุขภาพด้วยอย่างที่เห็นนะคะก็จะมีทั้งนางสาวสุนทรีกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงานและอาชีพในฐานะของแรงงานนอกระบบมีอาจารย์ออนอนงนิธิภาคด้วยเป็นรองคณบดีฝ่ายบริหารสถาบันเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตด้วยนี่ก็มีทั้งภาควิชาการแล้วก็มีทั้งนักเคลื่อนไหวด้วยนะคะไปดูอีกสักกลุ่มหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้ากลุ่มนี้ส่งผู้สมัครมาแปดคนด้วยกันคนแรกน่าจะคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะอาจารย์สัทธรัมธรรมบุษดีนะคะมีคุณธนพงษ์เชื้อเมืองพานคุณธนพรวิจันทร์คุณบุญยืนสุขใหม่คุณลักษมีสุวรรณภักดีโดยการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ ก็มีความตั้งใจที่จะทำให้ประกันสังคมเป็นรัฐสวัสดิการที่มีความเป็นประชาธิปไตยเป็นประกันสังคมที่ประชาชนพึ่งพาได้เขามีสโลแกนด้วยนะคะว่าประกันสังคมก้าวหน้าก้าวสู่รัฐสวัสดิการนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมที่สนใจนโยบายของพรรคไหนอันนี้เป็นแค่บางส่วนที่เรายกตัวอย่างมาให้ก็มีการคาดการณ์กันว่าเดี๋ยวคงจะได้เปิดเผยรายชื่ออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทีนี้ก็มีคำถามใหญ่อีกว่าแล้วสำนักงาน ประกันสังคม บอร์ดเนี่ยมีหน้าที่อะไรกันบ้าง คร่าวๆค่ะคุณผู้ชมอย่างแรกคือมีหน้าที่เสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับนโยบายด้านประกันสังคม อย่างที่สองคือพิจารณาความเห็นต่อรัฐมนตรีในการตรากฎหมายต่างๆอย่างที่สามคือไปวางระเบียบ โดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินการจ่ายเงินค่ะอย่างที่สี่ไปวางระเบียบเกี่ยวกับความเห็นชอบของกระทรวงการคลังมีการพิจารณางบดุลรายรับรายจ่ายให้คำปรึกษาแนะนำกับคณะกรรมการอื่นๆในสำนักและปฏิบัติตามกฎหมายหรือตามที่รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานมอบหมายให้นะคะถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้ว ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้น่าจะมีการประกาศรายชื่อผู้สมัครและหมายเลขอย่างเป็นทางการออกมาค่ะดิฉันได้ไปพูดคุยกับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็ได้ชี้แจงด้วยนะคะว่าเหตุผลที่มีการออกมาขยายเวลาการลงทะเบียนไปจนถึง สิบ พฤศจิกายนนี้เพราะว่าเป็นครั้งแรกประชาชนหลายคนอาจจะยังไม่รู้ตัวเลขในการลงทะเบียนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมณวันนี้ล่าสุดอยู่ที่มากกว่า หกแสนสามหมื่น คนและมีนายจ้างอีก สามพันหนึ่งร้อย คนสำนักงานประกันสังคมตั้งเป้าไว้ว่าต้องมากกว่า หนึ่งล้านคนและย้ำแบบนี้ค่ะว่าตำแหน่งของบอร์ดประกันสังคมนั้นมีผลต่อนายจ้างและผู้ประกันตนจึงสนับสนุนอย่างยิ่งให้ผู้มีสิทธิ์ออกมาเลือกตั้งให้ได้มากที่สุดค่ะ
สำนักงานประกันสังคมได้มีการประชาประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นวิทยุไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าจะสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์รวมทั้งทั้งไลน์ทั้งเฟซแล้วก็ทั้งสื่อสารมวลชนต่างๆเราประชาสัมพันธ์หมดเพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะผู้ประกันตนหรือนายจ้างอาจจะยังไม่เคยพบเจอการเลือกตั้งแบบนี้เพราะนั้นความสนใจอาจจะมีน้อยสำนักงานประกันสังคมตั้งเป้าไว้ว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเพราะฉะนั้นผู้ประกันตนหรือนายจ้างควรจะลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง ประมาณหนึ่งล้านคนนะครับแต่คาดหวังว่า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบ ผู้ประกันตนและก็นายจ้างจะลงทะเบียนใช้สิทธิ์มากกว่าหนึ่งล้านคนนะครับอย่างไรก็ตามนี่อยากจะเรียนว่าผู้ประกันตนและนายจ้างมีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งมีสิทธิ์นะครับ จากจำนวนยี่สิบสี่ล้านคนเมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งประมาณสิบสามล้านคนเศษนะครับ เพราะนั้นวันนั้นท่านจะมีบัตรสองใบ บัตรอันดับแรกคือเฉพาะ เฉพาะผู้ประกันตน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท่านสามารถเลือกได้หนึ่งคนเลือกได้เจ็ดเบอร์ ท่านเขียนเบอร์ลงในบัตรเลือกตั้ง นะครับอีกอันหนึ่งก็คือบัตรเลือกตั้งสำหรับผู้แทนนายจ้างก็สามารถเลือกได้เจ็ดเบอร์เหมือนกันหนึ่งคนเลือกได้เจ็ดเบอร์ เพราะฉะนั้นณวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมท่านสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ที่เลือกตั้งตามที่คณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้งประจำจังหวัดซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกำหนด ได้เลยครับ ท่านเหล่านี้ที่เป็นตัวแทนเข้ามาจะเป็นผู้กำหนดนโยบายในการเพิ่มลดหรือขยายสิทธิประโยชน์ใดๆให้กับท่านเพราะนั้นถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครับ